ประวัติของตู้ถิงเสวียน ตู้ถิงเสวียนเกิดในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จักในแผนที่ของดินแดนหมื่นอาณาจักร ตั้งแต่ยังเด็ก เขามีลักษณะเฉพาะที่ทำให้เขาแตกต่างจากเด็กทั่วไป เขามีดวงตาที่เปล่งประกายราวกับแสงดาวในยามค่ำคืน และมีพลังวิญญาณที่สามารถสัมผัสได้ตั้งแต่ยังไม่รู้ความเมื่อเขาโตขึ้น พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาก็เริ่มเผยออกมา พ่อแม่ของตู้ถิงเสวียนเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่เมื่อพวกเขารู้ว่าลูกชายของตนมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา พวกเขาตัดสินใจส่งเขาไปฝึกวิชาในสำนักศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง สำนักนี้เป็นที่รู้จักในนามสำนักหยางเจิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมผู้มีพรสวรรค์จากทั่วทั้งดินแดน เพื่อฝึกฝนวิชาและพลังวิญญาณ ในช่วงเวลาที่ตู้ถิงเสวียนฝึกฝนในสำนักหยางเจิน เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในศิษย์ที่มีพรสวรรค์ที่สุด วิชาและเทคนิคที่เขาเรียนรู้ไม่เพียงแต่รวมถึงวิชาพลังวิญญาณที่แข็งแกร่ง แต่ยังรวมถึงการควบคุมพลังจิตและการฝึกจิตใจให้มั่นคงอีกด้วย นอกจากนี้เขายังสามารถสร้างสรรค์เทคนิคเฉพาะตัวที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หลังจากที่ตู้ถิงเสวียนสำเร็จการฝึกฝนในสำนักหยางเจิน เขาออกเดินทางไปทั่วดินแดนหมื่นอาณาจักรเพื่อค้นหาเป้าหมายในชีวิตของเขา ในระหว่างการเดินทางเขาได้พบกับผู้คนมากมาย ทั้งผู้ที่เป็นมิตรและศัตรูแต่ละการต่อสู้และการเผชิญหน้า เหล่านั้นช่วยหล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในที่สุดตู้ถิงเสวียนก็ตระหนักได้ว่าหนทางเดียวที่เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแย่งชิงอำนาจคือการพิชิตดินแดนหมื่นอาณาจักรและสร้างอาณาจักรที่ยุติธรรมและสงบสุขตามวิสัยทัศน์ของเขาเอง ความสามารถของตู้ถิงเสวียน ตู้ถิงเสวียนมีความสามารถทางพลังวิญญาณที่หลากหลายและทรงพลังมาก ความสามารถของเขาถูกฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของเขารวมถึง พลังวิญญาณบริสุทธิ์ ตู้ถิงเสวียนสามารถสร้างพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งขึ้นมาได้พลังนี้สามารถใช้ในการโจมตี ป้องกัน และรักษาบาดแผลทำให้เขาสามารถต่อสู้ได้อย่างทนทานและต่อเนื่อง การควบคุมจิตใจ ตู้ถิงเสวียนมีความสามารถในการควบคุม จิตใจของตนเองและของศัตรูเขาสามารถสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกลวงศัตรู หรือใช้พลังจิตในการต่อสู้กับพลังที่มุ่งทำร้ายจิตใจเขา การสร้างอาวุธพลังวิญญาณ เขาสามารถสร้างอาวุธที่ทำจากพลังวิญญาณบริสุทธิ์ได้เช่น ดาบหอกหรือโล่อาวุธเหล่านี้มีพลังทำลายล้างสูงและสามารถทำลายพลังวิญญาณของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว การปรับตัวและเรียนรู้ ตู้ถิงเสวียนมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถใช้พลังของศัตรูให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และสามารถปรับใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับการต่อสู้ในแต่ละครั้ง ความสามารถในการฟื้นฟู พลังวิญญาณของตู้ถิงเสวียนไม่เพียงแต่ใช้ในการต่อสู้ แต่ยังสามารถใช้ในการฟื้นฟูพลังชีวิตและรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เขามีความสามารถในการต่อสู้ที่ยืดเยื้อได้นาน ด้วยความสามารถที่หลากหลายและการฝึกฝนที่เข้มงวด ตู้ถิงเสวียนกลายเป็นนักรบที่เก่งกาจและเป็นผู้นำที่ทรงพลัง เขาไม่เพียงแต่ใช้พลังของเขาในการพิชิตอาณาจักรต่างๆ แต่ยังใช้เพื่อสร้างความสงบสุขและความยุติธรรมในดินแดนที่เขาครอบครอง ในที่สุด หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทาย ตู้ถิงเสวียนก็สามารถพิชิตดินแดนหมื่นอาณาจักรได้สำเร็จทุกอาณาจักรต่างยอมศิโรราบ ต่อความแข็งแกร่งและปัญญาของเขา ดินแดนทั้งหมดที่เคยเป็นศัตรูกันกลับกลายเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การปกครองของตู้ถิงเสวียน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับชัยชนะและเป็นผู้ปกครองดินแดนหมื่นอาณาจักร ตู้ถิงเสวียนก็ไม่ได้หลงระเริงกับอำนาจ เขาเลือกที่จะไม่สร้างราชวงศ์ของตนเองหรือยึดครองบัลลังก์ใด ๆ แต่กลับมุ่งมั่นสร้างสรรค์ระบบการปกครองที่ยุติธรรม และกระจายอำนาจให้กับผู้นำของแต่ละอาณาจักรที่มีความสามารถและความเป็นธรรม ในช่วงเวลานี้ตู้ถิงเสวียนได้สร้างสภาปราชญ์ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญและนักปราชญ์จากทั่วทั้งดินแดนหมื่นอาณาจักร เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและตรวจสอบการบริหารงานของแต่ละอาณาจักร เขาเชื่อว่าความยุติธรรมและความสุขของประชาชนสามารถเกิดขึ้นได้จากการทำงานร่วมกัน ไม่ใช่จากการใช้อำนาจเพียงฝ่ายเดียว เมื่อทุกอย่างเริ่มสงบสุขตู้ถิงเสวียนก็หันหลังให้กับอำนาจ เขาเลือกที่จะละทิ้งบทบาทของผู้นำและหายตัวไปจากสายตาของผู้คน บางคนเชื่อว่าเขากลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่เขาเคยเติบโตขึ้นเพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และฝึกฝนพลังวิญญาณในสถานที่ที่เงียบสงบ แต่ไม่ว่าเขาจะหายไปที่ไหนตำนานของตู้ถิงเสวียนยังคง ถูกเล่าขานไปทั่วทั้งดินแดนหมื่นอาณาจักร ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและปัญญา ผู้คนยังคงรำลึกถึงการเสียสละและความมุ่งมั่นของเขาใน การสร้างสันติสุขให้กับโลกที่เคยวุ่นวาย และในที่สุดตู้ถิงเสวียนก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ที่ไม่มีวันสิ้นสุดในดินแดนหมื่นอาณาจักร เรื่องราวของเขาได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับผู้คนรุ่น ต่อมาในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความสงบสุขและการทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน